มาต่อ Ep สองกันพี่น้องเลย โอ้โอ้โอ้ ต่อ Ep สองกันพี่น้อง นี่
แปดสี่สาม มันออกสามแปด
นี่ครับพี่น้องรางวัลที่หนึ่ง
ไม่มีแล้ว
สองสามห้า
ตัวกลับก็หมดแล้ว
ออกไปพี่น้องออกไปบาทที่นี่
ได้
ตั้งแต่ก็มีอีกพี่น้องเอ้ย
อันนี้เป็นอะไรหนู
<coughs> ตั้งที่บาทที่นี่ หาซื้อผักพี่น้อง
บาทสิบบาทหยิบมาเลย
สิบบาทบ่ยาย
จ้าสิบบาท
โอเค หา
ต้นหอมมาบ่
ต้นหอม โอ้ยเอาฉันเซฟคือกันเนาะบักใหญ่เลย
นี่ก็สิบจ้า
ตัวนี้ก็เซฟ
จ้าสิบจ้า
เอาเซฟ
แตงยี่สิบ
บักแดงกินบ่ได้มันแพ้โรคเก้า
นี่ เป็นสามสิบบาทพริกเอาบ่
พริกมีอยู่
จ้าสามสิบบาทจ้า ค่ะคนเจ็ดสิบบาทเอาไหนคะหยิบมาเลยจ้า
เออ
ได้เลยยาย ได้อะไรเลย
ไปเรื่อยๆพี่น้อง
เรียกเลยค่ะเรียกเลยสิบบาทสิบบาททางนี้เลยจ้า
ไปเรื่อยๆพี่น้องไปเรื่อยๆ <coughs> มาซื้อน้ำยาล้างจานบาทที่นี่
ร้อยยี่จ้าร้อยยี่จ้า
ซื้อน้ำยาล้างจาน
สิบบาท
อ้อ
จ้าร้อยยี่สิบจ้า
เอาสองเลยหนุ่ม เดี๋ยวเด้อแป๊บหนึ่งเด้อ อ่ะ เออ ไปเรื่อยๆบาทที่นี่ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ <coughs> นี่ โอ้ไฟสาย
ระดับสองร้อยบาท
ไฟสายไฟสาย
บาททุกอย่างยี่สิบบาท
แม่น้อย
น้ำยาล้างจานแบบเติมแพ็คคู่น้ำยาล้างจานพร้อมน้ำยาล้างห้องน้ำน้ำยาเช็ดกระจกช้อนแพ็คหนึ่งโหลทัพพีกระบวยตะหลิวหินลับมีดไม้เกาหลังกระชอนช้อนส้อมแพ็คสามคู่มีดสแตนเลสเขียงไม้ปืนยิงแก๊สฟองน้ำแพ็คแปดอันฝอยขัดหม้อแพ็คหกอันที่ล้างขวดนมแปรงขัดห้องน้ำ
<laughs> อ่ามาทางพี่อีกพี่น้องเอ้ย มาทางพี่อีกพี่น้องบาทที่นี่ เฮ้ย ทุกอย่างยี่สิบบาทอยู่ทั้งพี่ <coughs> ทุกอย่างยี่สิบบาทก็มี
ของเล่นเด็กหลายชนิดราคายี่สิบบาทไม้ขนไก่ทุกแผนกยี่สิบบาทเชิญเลยครับยี่สิบบาทเชิญเลือกได้เลยครับยี่สิบบาทเชิญเลือกตามใจชอบสินค้ามีทุกอย่างครับยี่สิบบาทยี่สิบบาทเท่านั้นครับยี่สิบบาททุกอย่างยี่สิบบาท
ทุกอย่างยี่สิบบาท ทุกอย่างยี่สิบบาทต่อ ซื้อหยังอีกเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ลำไยก็แพงขนาดเลย โลละร้อย
ทุกอย่างยี่สิบบาทเชิญเลือกเลยครับทุกอย่างยี่สิบบาทปากกาแพ็คเจ็ดด้ามสีเทียนแพ็คสิบสองด้ามสีไม้แพ็คยี่สิบสี่ด้ามลิขิตลบคำผิดพร้อมน้ำยาเติมปากกาไว้บอร์ดแพ็คสามด้ามปากกาเมจิกแพ็คสามด้ามชุดหัวปั๊มของเด็กไม้บรรทัดจัมโบ้แพ็คสามด้ามสมุดขีดแพ็คสี่เล่มสมุดบันทึกดินสอกดแพ็คสี่แท่งพร้อมยางลบดินสอเขียนไส้แพ็คสิบสองด้ามดินสอสองบีหกด้ามพร้อมยางลบยางลบก้อนใหญ่แพ็คสองก้อนสีน้ำจานสีและพู่กันเป็นชุด
ลำไยก็โลละร้อยพี่น้อง ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ เดี๋ยวหาเบิ่งเสื้อผ้าทั้งนี้พี่น้องเลย หาเบิ่งเสื้อผ้าทั้งนี้อีกก่อนดูบาดที่นี่ เพื่อมันมีแนวเป็นตาเอา พี่ เสื้อผ้าทั้งนี้
สมุดกอไก่พร้อมสีหนึ่งชุดแฟ้มสมุดชุดคิดเอสเครื่องเขียนพู่กันแพ็คสิบสองด้ามนาฬิกาปลุกกระเป๋าหมวกเชิญเลือกเลยครับทุกอย่างยี่สิบบาทไฟแช็กแพ็คหกอัน
พี่พี่น้อง ผ้าเช็ดเท้าผ้าเช็ดตีนก็หลายขนาด
ไม้วัดสิบเมตรแพ็คสามอันเครื่องคิดเลขแปรงหวีผมสี่ด้ามพร้อมตัวหนีบผมยามัดผม กระปุกออมสินลายการ์ตูน
ก่อนจ้า
อะไรซอยผมแพ็คห้าชิ้นใจอย่างดีพับหลามตาแบบสี่เหลี่ยมพับหลามตาแบบกลมกล่องตะเกียบชุดลูกแพ็คเดียว
ยี่สิบห้าบาทเลยจ้ะ
ที่ล้าง
พี่
ด้ามรูปภาพ
เสื้อผ้าหลายขนาด
ใช้เล็ก
พี่น้องเออมาทำผิด
ได้เป็นรุ่นเราตาโดยยาดีแบบรูปแม่แม็กเทปกาวม้วนใหญ่เทปใสม้วนใหญ่คัตเตอร์แพ็คหกเทปใสแพ็ค
ไก่เผาก็มี
บาท ชุดขัดรองเท้าลูกโดมิโนเชิญเลือกเลยครับทุกอย่างยี่สิบบาท กุญแจอย่างดีเทปกันสายไฟแพ็คสามกาวสองหน้าแพ็คสามหรือว่าจะเป็นเครื่องมือช่าง
ไก่เป็ดปลาทู ปลาทูมัน
ไฟแพ็คสี่ซากุไรกรรไกรตัดสินค้า ตลับเมตรยาวห้าเมตรตะกั่วปืนยิงกาวกาวแท่งและฉาบแท่ง
ความจะมาเป็น
ปลาทูมัน
หัวตอกตะปูค้อนปูกระเบื้องตะปูข้อใหญ่ดินสอเขียนไม้ไกรหัวแถบหัวบัตรเหล็กไฟเชิญเลือกเลยครับทุกอย่างยี่สิบบาท
เป็นอะไร ธรรมดา
ตะกร้าผ้ากลมตะกร้าผ้า
เบิ่งไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย
เก้าอี้กระมังกระป๋องตะกร้าหวาย
ไปออกไปเด้อพี่น้องบาดเทื่อนี้เดี๋ยว
ยางลงเท้าไม้แขวนเสื้อเหล็กไม้แขวนเสื้อทุกอย่าง
ไปฮอดบ้านจั่งสิถ่ายให้เบิ่งอีกเนาะพี่น้องเนาะ
มีลายสีหวานตะกร้าใส่สบู่แก้วเบียร์แก้วพลาสติกแพ็คสี่แก้วพลาสติกแพ็ค
ไปเบิ่งกันเลยว่าได้อิหยังแหน่พี่น้องเอ้ย แล้วกลับมาฮอด บ้านแล้วก็บ่มีหยังปานใดดอก <coughs> ได้ข้าวโพดแหน่ <coughs> ได้กับข้าวแหน่พวกผักพวกหญ้าเอาไว้ในตู้เย็นแล้วลืมถ่ายตอนนั้น เพิ่งจะคิดพ้อเนาะครับเนาะซื้อผัก กระเทียมกระเทือมมาให้ผู้เฒ่าแหน่ก็ปานนั้นลืมถ่ายพวกนั้นเนาะ ครับได้ผักได้หญ้ามานำแหน่เด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ ผักก็ซื้อกินเด้อพี่น้องเอ้ย ผักก็ซื้อกิน <coughs> เป็น หอมชีผักชีลาวผักชีไทยก็มี กวางตุ้งเอามาไว้อ้อมปลาพี่น้องเอ้ย บัดทีนี้เราก็เอาเข้าไว้ในตู้เย็นนี่ไว้ซะก่อนยามเราอยากเฮ็ดเราก็จั่งเฮ็ดกินพี่น้องเอ้ย ก็คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนเด้อ สวัสดีครับ